ค่ะสวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำวิธี โหลดภาพ ลงเครื่องคอมแล้วเปิดไม่ได้นะคะ บางคนประสบปัญหาแบบ เพื่อนส่งไฟล์งานมาให้เป็นรูปภาพเนาะ เสร็จแล้วเราโหลดลงเครื่องใช่ไหมคะ พอโหลดเสร็จ ก็ พอจะไปเปิด เปิดไม่ได้แบบนี้อะค่ะ ก็ วิธีแก้ไขนะคะ ก็ให้คลิกขวานะคะ แล้วก็ เลือกคำว่าปริ้นเลยค่ะ ก็สั่งปริ้นออกมาเลยค่ะ อันนี้เป็นวิธีแก้ไขเบื้องต้นแบบง่ายๆนะคะ ก็สั่งปริ้นออกมาได้เลย ก็มันก็ปริ้นได้ปกติอะค่ะ ก็ คือบางทีเราก็ ไม่เข้าใจเหมือนกันว่า ไฟล์ที่เพื่อนส่งมาทำไมมันเปิดไม่ได้นะคะ แต่เราก็อันนี้เป็นวิธีแก้ไขเบื้องต้นนะคะ นี่ค่ะ ไฟล์ที่เขาส่งมา เราโหลดลงเครื่องแล้วนะคะ แต่ อันนี้เปิดไม่ได้เนาะ เปิดไม่ได้ก็ ให้คลิกขวา สั่งปริ้นเลยค่ะ ก็ วิธี แก้ไขก็มีประมาณนี้ค่ะ ก็ ลองเอาไป ทำดูนะคะ ก็ ขอบคุณที่รับชมและติดตามนะคะ ขอบคุณค่ะ